สนับสนุนโดยบริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด
มาช่วงนี้นะครับเราจะทำเสมือนเกมเล็กๆน้อยๆของเราให้แม่กับพ่อทายว่าข้าวของต่างๆซึ่งเป็นของลูกๆเนี่ยแค่ตอบว่าชิ้นที่เราหยิบมาเนี่ยใช่ของลูกเราไหม
ว่า
ง่าย
สบายหีบเนี้ยไม่เคยมีแน่ที่บ้าน
ไอหีบมันไม่ใช่
ใช่สิของอยู่ในหีบสิ
ถ้าทายผิดลูกโดนทำโทษ
ซื้อให้ลูกทุกอย่างจะจำไม่ได้
รู้ทุกอย่างรู้ทุกชิ้น
อับดุล
ลูกห้ามบอกนะครับลูกสามคนห้ามบอกนะครับ
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
ไม่รู้จักแต่ตาเห็นไหมตา
เอาออกแล้ว
เอาชิ้นที่หนึ่งของชิ้นที่หนึ่งครับ
อันนี้เด็กผู้หญิงทุกคนต้องเล่น
ใช่ครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะเป็นของทั้งสามคน เป็นตุ๊กตาบาร์บี้
ตุ๊กตาบาร์บี้ครับตุ๊กตาบาร์บี้ เปิดให้ดูว่ามันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้จริงๆ
ตุ๊กตาบาร์บี้
ไม่ใช่ตุ๊กตาเคน
เด็กผู้หญิงทุกคนมักจะมีหลายคนก็มี
ไม่มีไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลูกหนูแน่
ตุ๊กตาบาร์บี้จริงครับ
พี่เอาออกมาทำไมอ่ะ
มันร่วงออกมามันร่วงออกมา
ตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้ของ
ไม่ใช่
บาร์บี้จริงครับบาร์บี้จริง
ของนีน่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าปกติลูกเล่นกระดาษเป็นวาดรูปเอา
โอ้โห
ครับ
พับชุดติดไอ้อย่างนี้แพงไป
แพงไปไม่เอา
ไม่ให้ลูกเล่น
จริงเหรอนีน่า
คิดว่าไม่ใช่
นีน่าตอบไม่ได้
ไม่ใช่ของลูกคุณ
ไม่ใช่
แก้วลูกแก้วไหม
เหมือนอ่ะแต่แก้วซื้อ
ใช่กับไม่ใช่
คืออะไรเหมือนเนี่ยคือหน้าเหมือนลูก
แล้วผมจะบอกว่าลักษณะเนี่ยนะเป็นเด็กที่มือบอลมากนะ ซอยผมจะเป็นขั้นบันไดมากเลย
ผมซอย
ไม่เพราะว่าแก้วซื้อตุ๊กตาให้ลูกตลอดเพราะแก้ว
ตัวนี้เราซื้อไหมดูสิ
ซื้อเยอะมากจนจำไม่ได้อ่ะ
คิดว่านี่เป็นของลูก
ก็ละไม้
เขาให้ตอบว่าใช่หรือไม่
เดี๋ยวใช่ตัว
ตอบว่า
คิดว่าใช่
ใช่ของน้องเบล
ไม่ใช่ของลูกผมครับ
ลูกคุณไม่เล่นตุ๊กตาเหรอครับ
ลูกพี่บุ๋ม
ไม่ เคย
ลูกพี่ไม่มีตุ๊กตาอย่างนี้เลย
มันจะมีแต่ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเป็นพวกโดเรมอนเป็นอะไรประมาณ
ตกลงนี่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่บอกว่าใช่นี่เป็นของลูกคุณอ่ะ
เฉลย
ลูกจ๋าอันนี้ของใครคะ
ของใครยกมือ
หนูค่ะ
ของหนูนะครับ ไม่มีใครพลาด
ไม่มีใครพลาด
อ๋อไม่มีใครพลาดเหรอ
เขาทายถูกหมดเลย
เสียดาย
คือถ้าทายถูกหมดเนี่ยหน่วยทำโทษเราไม่ได้ทำงานเลยเนี่ย
ให้หน่วยลงโทษมายืนอยู่ครับ
ยืนรอเลยดีกว่ายืนรอเลยดีกว่ายืนรอเลยดีกว่ายืนรอเลยยืนรอเลย
พี่ครับตามปกติรายการโทรทัศน์ที่ต้องมีผิดเกิดอะไรบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวหน่วยทำโทษจะผิดไม่ใช่เหรอ
ไม่ปิดอย่างนี้ถ้าทำผิดปั๊บฉีดอย่างนี้เลย
หลายอย่าง ไม่เป็นไร
เอาหลับตา
โดนที่ไป
เป็นรุ่นเย็น
สีอะไรอ่ะ
โอ้ตายเลอะหมดเลย
ถ้าจะโดนอย่างนี้บอกไม่ต้องแต่งหน้ามาก็ได้
ใช่ ไม่ต้องแต่งก็ได้
เฮ้ยแต่เท่นะ
เดี๋ยวระวังนะนี่โดนอย่างนี้เลยนะมันจะบอกให้นะ ที่สองอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้
อันนี้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาล่ะ
โอ้โห
พี่ผม
เป็นโทรศัพท์มือถือ
รองเท้าครับพี่
กีฬา
ไม่ตัวเลย
ทำไมเด็กคนนี้มันสกปรกว่ะ
เอาเด็กเด็กมันเล่นกีฬา
ใช้ได้ฮะใช้ได้
รองเท้ากีฬา
อันนี้ชัวร์เลย
หนู
ของใครของใคร
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ของนีน่าชัวร์
ของนีน่าเหรอ
ชัวร์สไตล์เงี้ย
ไหนดูส้น
แต่เขาเป็นนักกีฬาไงเล่นกอล์ฟ
สไตล์เนี้ย
ไม่น่า
ตอบว่า
ไม่น่าใช่อ่ะไม่ใช่
พี่ดีพี่ดีเตรียมตัวชีนะครับพี่ดีครับ
ผมมีวัดขนาด
ไซส์วัด
ชัวร์
ลูกไซส์เดียวกัน
ไม่ใช่เท้าเดียวกันนะใหญ่
ชัวร์
อันนี้ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมรอฝั่งนี้แล้วล่ะ
ไม่มีใครใช่เลย
แก้วบอกว่าไม่ใช่
ไม่มีใครใช่เลย
ไม่ใช่คุณว่าใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกนี่น่า
เอาตอบไม่คุณตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ไม่เอาหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเพราะว่า
ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทั้งหมดเอาแล้วมีคนโดนคนนึงแน่มีคนโดนคนนึงแน่นอน
เลือกก่อนเลยเลือกก่อนเลยเลือกก่อนเลย
หน้าเลอะหน้าเลอะหน้าเลอะมากเลย
ของลูกเปล่าลูก
ถอยไปถอยไปแล้ว
ถอยครับ
เดี๋ยวดูลูกใครจะ
ของใคร
ของใครยกมือ
ของใครก็หัวบอก
ยกมือ
มา
นี่นะ
ที่ลูกเดี๋ยวขั้นแรกเอานี่ก่อนนะไอ้นี่ก่อนนะ
ลงเป็นชุด
ไปจับไว้จับไว้
เดี๋ยวหนีไปแล้วเดี๋ยวหยุดก่อนขอให้รายการ
ไปไหนไปไหน
ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญ
ไหน
มาเลยไหนไปไหนแล้ว
ไปไหนมา
อยู่นี่ครับ
มาแล้ว
นี่น่าทำไมหนูเอารองเท้าออกมาทำไมหนูดำขนาดนี้ลูก
ให้ลูกตอบก่อน
ก็ที่ดังเพราะใช้เล่นบีบีกันกับเต้นเนี่ย
อ๋อใช้เล่นบีบีด้วย
ใช่ก็คู่นี้หนูขอตังค์แม่ไปซื้อนะ
หนูนี่ยี่ห้อไนท์ด้วยเหรอลูก
นี่
ไนกี้
รู้เรื่องมาไหมเนี่ยลูกไหนรองเท้า
สบายใจ
นี่ดูปุ๊บดูปุ๊บก็รู้ว่าของลูกคุณ
ไม่รู้สิ
เมื่อกี้รู้อย่างเดียวว่าโดนลุม
พี่เปล่าพี่เปล่า
เป็นบาจานะแม่จะอ่านออกเลยนะลูกเพราะหนูใช้
บาจาสะกดยังไง
ชิ้นหนึ่ง
บาจาสะกดยังไง
บอใบไม้สระอา
เอาถอยถอยเอาล่ะ
เป็นของใช้ในบ้าน
อะไรอ่ะ
เป็นของใช้ในบ้านผมคิดว่าคงไม่ใช่ลูกเท่านั้นที่ใช้ผมว่าพ่อแม่ต้องใช้ด้วย
ยาสีฟันเหรอ
มันคือ
ยี่ห้อไทยดั้งเดิม
ที่ทารองเท้ามั้ง
ที่ยาสีฟันสมุนไพร
ยาสีฟันสมุนไพร
ของใครครับอันนี้
นี่มาแบบ
อ้าวแก้วก่อนเลย
ไม่มีทาง
ไม่มีทางแม่
ลูกฉันใช้
ไม่มีทาง
ลูกฉันใช้เกลือกับใบข่อย
แก้วใช้สุภาพรเป็นผง
หายาก
ยืนยันว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกเราไหม
ไม่ทายได้ไหม
ลูกเราไหม
ได้
ลูกเราไหม
ไม่ใช่มันทานนวดบวชหายบวชหายเลย
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ครับ
มันรู้จักเลยเนี่ย
เด็กบ้าอะไรเนี่ยใช้ทิปนิยม
เอาดูลูกดูลูกดูลูกครับเลย ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันตัวหลอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งทำโทษโดยยังไม่
บวยล็อกอ่ะ
วายวาย
อันนี้
ของใครให้เขาอธิบาย
ของพ่อแม่บอกว่าไม่ใช่ทั้งหมดเลยใช่ไหมต้องมีคนหนึ่งที่โดนแน่ๆวันนี้
โดนแล้ว
ยาสีฟันทิพยมอันนี้เป็นของใคร
โดนซะ
เดี๋ยวแล้วไปยุ่งอะไรกับลูกเขา
ไม่มันโมโหจังไงไนกี้ ใส่
เป็นกรรมการเหรอ
อะไรกับลูกเขา
ไหนๆก็สอบปกคอให้สอบปกให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนหนูจ๋า
ทำไมอ่ะทำไมถึงใช้ครับ
คือหนูเป็นคนชอบกินพวกปลาร้า
ชอบกินปลาร้าของไทยๆมันต้องเจอของไทยๆไงพี่เข้าใจนี่ของลูกพี่นะ
ไม่แต่คณะเมียผมก็ ปลาร้าไม่ใช้
พ่อไม่เคยรู้
เปล่าหนูอยู่หอค่ะ
อ๋ออยู่หอหนูอยู่หอ
ชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย
ไม่ต้องทายละเลงเลยละเลงเลย
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของลูกใครนะโอ้แต่ทรงมากทรงมากไม่น่าเป็นของเด็กผู้หญิง
เอาละครับสนุกแน่อย่าพลาดนะครับช่วงหน้า
อะไรคืออะไรลูกใครมีหางเดี๋ยวก่อนผมอยากรู้ให้เป็นมีหางได้ไง
ผัวเมียเข้ากันได้นะ
สนับสนุนโดยรถยนต์นิสสันมาร์ช แลคตาซอยบิ๊ก500 ปลาแมคเครลในซอสมะเขือเทศตราโรซ่า